สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแอนกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะแอนจะพามาดูรถสี่ประตูนั่นเองนะคะ เป็นรุ่น XLT ค่ะ ราคาตัวรถของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาท เดี๋ยวมาดูกันเลยหล่อขนาดไหนค่ะ คันนี้นะคะแต่งหล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เป็นชิ้นๆไปเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ เป็น Ford เป็นสีดำตัดแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟ สาม จุดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้าค่ะ เป็นกันชนยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ ใส่หัวโอเมก้าเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนกันแคร้งด้านล่างเป็นสีแดงค่ะ มาต่อกันที่ไฟค่ะ แอนครอบไฟให้ด้วยค่ะด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ใส่ไฟมัสแตงเพิ่มนะคะ วิ่งเป็นสามสเต็ป พร้อมไฟ daylight และในตาไฟเป็นสี blue eye จ้า สกูปด้านบนนะคะ เป็นสกูปทรงฟิตนะคะ สกูปใหญ่เลยนะคะ สันจมูกเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็โลโก้เขาเป็นรูปม้าค่ะ สวยมากๆเลยนะคะคันนี้ คันนี้นะคะ ยก สอง นิ้วนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ซุ้มล้อนะคะ เป็นแบบ หก นิ้วนะคะ มีหมุดด้วยนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้า นะคะ ทับ หกห้า อาร์ สิบแปด แม็กคอ สิบแปด เป็นลายดำขีบแดงค่ะ มาต่อกันที่แก้มข้างนะคะ แอนครอบแก้มข้างให้เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ครอบเบ้ามือกันสาดและราวหลังคาใส่เพิ่มเติมให้เลยนะคะ ส่วนสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกสติกเกอร์เองนะคะ ลายสติกเกอร์มีเยอะมากๆ อันนี้ลูกค้าออกแบบเองนะคะ เป็นคำว่าตระกูลอนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สกรีนคำว่า Wildtrak นั่นเองนะคะ ส่วน roll bar นะคะ เป็นของ ที ที วาย Off-Road นะคะ สวยมากๆเลยเป็นแบบขายาวนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ เป็นแบบรมดำนะคะ มีไฟ แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟสเต็ปปีกผีเสื้อ สาม สเต็ปเลยนะคะ ข้อฝาท้ายเป็น Ford เป็นสีแดงนะคะ เว้นโลโก้นะคะ ของ Ford นั่นเองนะคะ ส่วนกันชนท้ายเป็นของ จี ดี ดี ค่ะ ใส่หัวโอเมก้าทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ จุดให้เรียบร้อย เดี๋ยวแอนจะพาไปดูภายในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ รุ่น XLT นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทานั่นเองนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถใช้งาน Cruise Control วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลย และสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ ส่วนจอเป็นจอ แปด นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนะคะ มีทั้งระบบรอมและปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ออปชั่นเต็มมากๆเลย แต่งสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านแอนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ